สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันๆกดเยอะๆนะคะ ดิฉันบังเอิญได้เข้าไปดูไลฟ์แห้งของดาบมาไกลและเห็นว่าดาบมาไกลวิเคราะห์ในเรื่องนิติวิทยาศาสตร์ไว้3ข้อน่าสนใจดิฉันเลยนำเอามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันค่ะ
ไอ้เส้นขนในรถอ่ะพูดอีกครั้งย้ำอีกที เส้นขนในรถอ่ะถ้าจะสงสัยชัยพลวิภาเพียงคนเดียวไม่ยุติธรรมกับเขา เพราะอะไรฟังดีๆจะอธิบายให้ฟัง ถ้าเส้นขนเส้นเดียวในรถหรือ2เส้น3เส้น10เส้นอภิบังสวัสดีครับบังไซฟุดดีนะไม่เป็นธรรมกับเขา เหตุที่มันเกิดพบเส้นผมวันที่10วันที่15พฤษภาคม14 15พฤษภาคม เอา2วันเลยกันเหนียวเนี่ย14 15พฤษภาคมเหตุเกิดอยู่บนภูเหล็กไฟ แต่มาเจอเส้นขนในรถชัยพลวันที่11มิถุนายนถัดมาอีก1เดือน ถ้าจะสงสัยนะ เราต้องตั้งแนวว่ารถคันนี้ มีใครขึ้นมีใครใช้มีใครขับมีใครสัมผัสกับรถคันนี้บ้าง
เส้นผมตัดที่พบข้างศพเนี่ย ไม่ได้พบวันที่14อย่างแน่นอนค่ะพบวันที่15พอถอไปพบวันที่15หลังจากที่พบในที่ท่านไม่แน่ใจว่ามีการส่งแจ้งไปทาง ชันสูตรหรือเปล่าว่าให้ตรวจดูว่าเด็กถูกตัดเส้นผมอะไรหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ดิฉันไม่ทราบนะคะแต่พบวันที่15ค่ะแล้วก็มีการตรวจค้นรถของชัยพล1เดือนถัดมาอันนี้ประมาณ1เดือนถัดมาอันนี้ก็เป็นเรื่องจริงแต่ทีนี้เนี่ย ดาบมาไกลบอกว่าถ้าเจอเส้นผมในรถชัยพลแล้วจะมาสงสัยชัยพลอย่างเดียวเนี่ยไม่ยุติธรรมเพราะว่าต้องไปดูว่ารถคันนั้นตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเนี่ยมีใครขับมีใครอะไรยังไงบ้างมีใครไปใช้รถบ้าง ติดคนอื่นขึ้นไปได้หรือเปล่านั่นก็คือเป็นแนวคิดของนงกับนบที่พยายามจะ ทำลายน้ำหนักของว่าเส้นผมอันนั้นใช้มัดตัวชัยพลว่าชัยพลก่อเหตุไม่ได้ ตรงนี้ดิฉันอธิบายไปแล้วนะคะว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเราพบเส้นขนอันนั้นเส้นผมอันนั้นเนี่ยเราพบตรงจุดไหนถ้าเป็นจุดด้านหลังรถ ก็คือคนที่ขึ้นนั่งบนรถเลยหรือด้านข้างคนขับ ดิฉันเลยมั่นใจว่าถ้าเขาเพ่งเล็งว่าน่าจะเป็นติดมากับตัวชัยพลเพราะว่าตำแหน่งที่พบน่าจะระบุได้ว่ามันเป็นตำแหน่งที่ยืนยันว่ามันเป็นของคนขับแล้วรถคันนั้น ตรงนี้มันตรวจสอบได้ว่าชัยพลให้ใครยืมรถไปขับอะไรหรือเปล่าหลังจากนั้นมันตรวจสอบได้ตำรวจก็น่า จะได้ตรวจสอบไปแล้วนะคะมีการแจ้งผลเราหรือเปล่าที่เราไม่ทราบแต่ทีนี้คนที่ขับรถ เหล่านั้นเนี่ยสมมติว่าชัยพลให้ใครยืมไปขับแต่ดูเหมือนจะไม่น่าจะมีนะคะ <laughs> ดูเหมือนไม่น่าจะมี คนคนนั้นก็อาจจะถูกสงสัยแต่ว่าสมมุติว่าคนคนนั้นเนี่ยนะคะเขาไม่มีอะไรอย่างอื่นน่าสงสัยเลยมันก็อาจจะถูกปัดทิ้งไปเพราะตอนนั้นคนที่น่าสงสัยอยู่ก่อนแล้วคือชัยพลเรื่องไทม์ไลน์เรื่องอะไรหลายๆอย่างจากนั้นมันมีหลักฐานชิ้นนี้เข้ามา ยืนยันเพิ่มเติมว่าคนคนนี้น่าจะ ได้อยู่ในที่เกิดเหตุ เดี๋ยวเราอาจจะอธิบายเพิ่มเติมตรงนั้นอีกนิดนึงนะคะแต่ตรงนี้ที่ฉันมาชี้มาแย้งความคิดของดาบมาไกลนิดนึงว่าไม่ยุติธรรมที่สงสัยชัยพลคนเดียวต้องดูด้วยว่าตำแหน่งที่พบเส้นผมเราต้องทราบดิฉันทราบแต่ดิฉันบอกไม่ได้ว่าอยู่ที่ไหน เราต้องทราบนะคะว่าเส้นผมอันนั้นนะมันมีความจำเพาะว่า พบตรงจุดไหนของรถด้วยค่ะถึงจะมั่นใจว่ามันน่าจะเป็นคนขับต้องนึกถึงตรงนี้ให้ดีค่ะ
ถ้าจะสงสัยชัยพลวิภาคนเดียวในเรื่องเส้นขนไม่ยุติธรรมต่อชัยพล แต่ถ้าสงสัยทุกคนที่เกี่ยวข้องกับรถตั้งแต่วันที่ 11 พฤษภาคมจนถึงวันที่ 11 มิถุนายนเนี่ยอันเนี้ยเป็นธรรม ใครที่ขึ้นใครที่ลงใครที่โดยสารใครที่ขับใครที่มายุ่งกับรถคันนี้ตั้งแต่วันที่ 11 พฤษภาจนถึง 11 มิถุนาเนี่ย นั่นแหละคือผู้ต้องสงสัยทั้งหมด จริงไหม <laughs> จริงไหมอ่ะ จริงไหมอ่ะ
มีส่วนจริงค่ะดิฉันเห็นด้วยแต่เพียงส่วนเดียวตรงที่ว่าตำแหน่งที่พบผมเป็นเรื่องสำคัญดังนั้น ถ้ามีใครตั้งแต่ ตามวันเวลาที่ดาบมาไกลพูดเนี่ยถ้ามีใคร ขับรถชัยพล คนนั้นต้องน่าสงสัยด้วยอันนี้ดิฉันเห็นด้วยค่ะ แต่ดิฉันก็คาดว่าตำรวจน่าจะปิดช่องตรงนี้ไว้แล้วดิฉันเชื่อมั่นในการทำงานตรงนี้คือคดีขนาดนี้แล้วเท่าที่ดิฉันรู้มาตำรวจโดนเคี่ยวโดนกำชับมากว่าคดีนี้ต้องทำให้ละเอียดเพราะว่ามันเป็นคดีสะเทือนขวัญเป็นคดีที่ทุกคนติดตามดังนั้นจะพลาดไม่ได้ดังนั้นเขาจะต้องมีการระดมหัวกันอยู่แล้วว่าจะต้องปิดช่องอะไรยังไงนะคะในการตรวจเรื่องนี้เพราะว่าเขารู้อยู่ดีว่าเดี๋ยวจะต้องมีการเอาตรงนี้มาแย้งขึ้นมานั่นเองเพราะฉะนั้นน่าจะต้องมีการตรวจสอบแล้วล่ะว่า มีใครได้มาใช้รถในตำแหน่งคนขับบ้างหรือไม่ อย่าลืมว่าดิฉันย้ำอีกทีนึงว่าตำแหน่งที่พบเส้นผมเนี่ยมันเป็นตำแหน่งที่ มีคนที่จะติดมาได้อยู่คนเดียวคือคนที่ต้องมาขับรถเท่านั้นนะคะจะมาว่ากระเด็นมาจากคนข้างหลังกระเด็นมาจากคนข้างๆ ตำแหน่งที่พบมันทำเชื่อได้ยากว่าเป็นของคนอื่นจะมาจากคนขับรถเท่านั้นค่ะดังนั้นพอ คนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดอ่ะมันถูกลิมิตลงหรือว่าคนที่มานั่งในตำแหน่งคนขับรถดิฉันว่ามันจะเหลือน้อยมากหรืออาจจะไม่มีเลยด้วยซ้ำ
แต่ถ้าเกิดนะสมมตินะเหตุเกิดพบน้องเสียชีวิตวันที่14วันที่15มาค้นในรถชัยพลเจอพอดีเลยเนี่ยเส้นเนี้ย2เส้น1เส้นเนี่ยอ้าวชัยพลมาจากไหนเนี่ยไอ้เส้นนี้มาจากไหนครับชัยพลแต่นี่1เดือนผ่านมาแล้วรถคันนี้วิ่งไปนู่นวิ่งไปนี่วิ่งไปนั่นนั่นข้อที่1ข้อที่2มีสมาธิฟังผมนะผมพยายามใจเย็นที่สุดแล้วในการอธิบายความ ผมถามพวกท่าน FC ฝั่งไหนผมไม่สนใจครับ สนใจกับหน้าพ่อกับหน้าแม่ผมเท่านั้น คิดฮอดได้อีพอ <laughs> เอาข้อที่สอง FC จัดการนะจัดการไอ้พวกที่ไอ้พวกนั้นเลยนะ นะ <coughs> เอาอย่างนี้นะ ข้อที่สอง ผมถามว่า ชัยพลวิภาเนี่ย ไปถึงที่เกิดจุดพบศพน้องไหม ไปถึงไหมเข้าถึงในจุดนะ นะ คำถามข้อที่สองนะข้อแรกเรื่องระยะเวลา11พฤษภาคม11มิถุนาข้อแรก ข้อที่สองนะ ชัยพลวิภาเนี่ย ขึ้นเขาวันละกี่รอบ ตั้งแต่วันที่11ขึ้นเขาไหม12 13 14จนถึงมิถุนายนขึ้นเขาไหม เท่าที่เห็นจากสื่อนะ เท่าที่เห็นจากสื่อนะ อมรินทร์ทีวีก็พาขึ้นไทยรัฐก็พาขึ้นช่อง8ก็พาขึ้นช่องวันก็พาขึ้น ศีระเจนจาคะมาเยี่ยมก็พาขึ้น ใครอีกวะใครที่มาพี่ทนายตั้มมาก็พาขึ้น ก็นี่ไง ตัวชัยพลวิภาเองก็ขึ้นขึ้นลงขึ้นลงในที่เกิดเหตุกับบ้านตัวเองกับรถตัวเองเป็นประจำ มันแปลกไหมถ้าเกิดจำเป็นว่าฟังดีๆนะฟังดีๆนะ มันจำเป็นหรือไม่หากว่าเส้นขนเส้นใดเส้นหนึ่งติดขากางเกงติดเสื้อติดผ้าลงมาเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ไหม ตอบนะต้องตอบนะนักเรียน
ตรงนี้ดิฉันจะตอบค่ะ ตรงนี้ดิฉันจะตอบให้ดาบมาไกลเองแล้วกันนะคะ การขึ้นเขาวันอื่นเนี่ย แล้วคิดว่าจะมีเส้นผมวันนี้ติดออกมาเนี่ยนะคะ ติดมาเนี่ย มันนับไม่ได้นะคะ ดาบจะเอามามั่วๆแล้วมารวมว่าขึ้นเขาไปกี่รอบกี่รอบกี่รอบล่ะ โอกาสจะมีเส้นผมมันนั้นติดลงมามันก็เป็นไปได้ ดาบคะเส้นผมมันนั้นพอถอพบวันที่15ในวันรุ่งขึ้นนะคะ ที่เขามีการล้อมตรงนั้นเอาไว้นะคะ พอถอพบวันที่15แล้วก็เก็บไปหมดแล้ว ดังนั้นถ้าขึ้นวันอื่นๆไอ้เส้นผมมันนั้นมันถูกเก็บไปแล้วค่ะ มันจะไม่มีเหลือกระเด็นมาติดขาชัยพล เพราะฉะนั้นการที่ดาบมาบอกว่าพาอมรินทร์ขึ้นพาทนายตั้มขึ้นพาคนนู้นคนนี้ขึ้น มันจะตกลงมาก็ได้แล้ว พาทนายตั้มยิ่งนับไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าตอนที่พาทนายตั้มไปเนี่ยพอถอเขาไปพบเส้นผมในรถชัยพลแล้วนะคะ การพาทนายตั้มขึ้น จะบอกว่ามีเส้นผมตัดเส้นนั้นกระเด็นติดมาแล้วเข้าไปรถชัยพลเนี่ยมันไม่ใช่ มันเป็นอาการหลังจากนั้นแล้ว การขึ้นเขาหลังจากนั้นหลังวันที่15เนี่ย จะบอกไม่ได้ว่ามีโอกาสที่จะมีเส้นขนอันนั้นเส้นผมมันตัดอันนั้นติดลงมาอันนั้นดาบต้องให้ความเข้าใจกับคนฟัง FC ของดาบอย่างตรงไปตรงมามากกว่านี้นิดนึงนะคะเพราะว่า ผมถูกพบวันที่15พอถอเก็บหลักฐานไป ดังนั้นมันจึงไม่เหลืออยู่บนที่เกิดเหตุจริงไหมคะ วันเดียวที่ ถ้าดาบ จะ ให้ความยุติธรรมกับชัยพลแล้วก็จริงๆเป็นแนวทางที่ทีมจำเลยเขาก็เตรียมไว้สู้ด้วยนะคะเขาไม่เอาวันอื่นๆหรอกค่ะเขาเอาแค่ว่าชัยพลมีโอกาสที่จะมีเส้นผมอันนั้นน่ะติดมาเพราะเป็นที่แน่นอนที่สุดว่าชัยพลเข้าไปในที่เกิดเหตุในคืนวันที่พบศพไงคะ เอาแค่วันนั้นจะน่าเชื่อถือกว่าค่ะ น่าเชื่อถือแก่การเราบอกว่าวันนั้นก็ขึ้นวันนี้ก็ขึ้นนู่นพาพี่ทนายตั้มไปก็ขึ้นอันนั้นไม่ได้ค่ะนั้นนับไม่ได้แล้วนะคะดังนั้นดิฉันมองว่าการจะบอกว่าขึ้นไปตั้งไม่รู้กี่รอบเนี่ยไม่ได้ค่ะเพราะว่าผมมันถูกเก็บไปตั้งแต่วันที่15มันต้องเป็นการขึ้นก่อนวันที่15นะคะถึงจะนับได้ว่าจะมีโอกาสก็คือวันคืนวันที่14คืนวันที่14เป็นตัวที่จริงๆและชัยพลทีมงานชัยพลจะใช้แก้ตัวได้มากที่สุดว่ามันเป็นไปได้ตรงนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าสายวิเคราะห์อะไรพวกนี้มาวิเคราะห์ให้ไขว้เขวนี่นะคะทีมน้ำส้มเจ็บจิ๋มอาจจะมั่วๆก็ได้เพราะดูเหมือนน้ำส้มเจ็บจิ๋มจะจับจุดตรงนี้ไม่ค่อยถูกนักว่าควรจะสู้ควรจะอะไรยังไงถ้าทีมวิจารณ์โดยรอบวิเคราะห์โดยรอบยิ่งพามั่วเข้าไปใหญ่สงสารน้ำส้มเจ็บจิ๋มบ้างทุกวันนี้ก็ตามนิติวิทยาศาสตร์ไม่ค่อยจะทันนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ดิฉันเห็นด้วยว่า ต้องมองว่าโอกาสที่จะติดมาจริงๆนะมีไหมมีค่ะเพราะเขาได้ขึ้นไปในที่เกิดเหตุดิฉันวิจารณ์อย่างตรงไปตรงมานะคะFC ตัวดิฉันเอง FC แม่สายเองอย่ามองว่าดิฉันชี้ทางให้จำเลยเขารู้อยู่แล้วค่ะเพราะมันอยู่ ในสำนวนในตัวที่เราทำไปว่าทางแก้ตรงนี้อะไรตรงนี้มันมีอยู่แล้วนะคะมันมีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยทางจำเลยเขารู้อยู่แล้วล่ะค่ะว่าควรจะต้องตอบตรงนี้ยังไงแต่ตอนนี้ดิฉันมาตอบว่าไอ้การที่บอกว่าอุ้ยชัยพลขึ้นเขาตั้งกี่รอบชัยพลก็มีโอกาสมากสิที่จะมีขนอันนี้ติดลงมาไม่ได้ค่ะหลังจากวันที่15แล้วนับไม่ได้นะคะมันต้องก่อนวันที่15ค่ะก็คือวันที่14เขาได้ขึ้นไปพบศพแต่อย่าลืมว่าเขาไม่ได้ขึ้นไปพบศพคนเดียวเขาขึ้นไปหลายคนและอย่าลืมว่าจุดที่เขาอยู่ตรงไหน จุดที่เขาอยู่ที่นี้เขาพบเขาอยู่ตรงไหนผมที่พบหั่นตรงนั้นมันมีรอยบนดินมันอยู่ตรงไหนทางด้านหัว จุดที่ ชัยพลอยู่ตรงไหนที่ปลายเท้า ดังนั้นโอกาสที่จะติดมันคงจะ ยากหน่อยมั้ง แต่ถามว่ายากถ้ามันไม่เป็นศูนย์มันก็เหมือนกับการเด็กเดินขึ้นเขาเองดิฉันตาม ความที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ก็จะบอกว่ายากแต่ถามว่ามันยังมีโอกาสไหมมีค่ะมี ถ้าจะสู้ต้องสู้ตรงนั้นอย่าไปวันนั้นก็ขึ้นวันนี้ก็ขึ้นวันนู้นก็ขึ้นไม่ได้ค่ะถ้าไปพูดอย่างนี้ในศาลก็ จบเฮค่ะอิบอาย
ข้อ3นี่ไคลแม็กข้อ3นี่ตัวท็อปเลย ข้อ3นะผลการตรวจซินโคตรอน ผลการตรวจซินโคตรอนและก็ผลการตรวจไมโตรคอนเดรีย นะผลการตรวจซินโคตรอนเส้นขนไอเส้นผมที่อยู่ในรถอ่ะมันตอบได้แค่ว่าถูกตัดถูกสับ ถูกตัดถูกสับออกจาก ไม่ได้ออกจากเส้นผมของน้องนะถ้าออกจากเส้นผมของน้องเนี่ยคุณต้องชี้นะว่าตรงไหนเส้นผมตรงไหนเส้นผมด้านซ้ายเส้นผมด้านขวาเส้นผมด้านหลังเส้นผมด้านหน้านะต้องชี้นะเขาจึงไม่ชี้ลงเขาจึงไม่ชี้ว่าถูกตัดจากบริเวณจอนบริเวณตรงเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยบริเวณด้านซ้ายด้านขวาอย่างเงี้ยนะหรือกลางกระบาลเลยอย่างเงี้ย เขาไม่ชี้ลงไปเพราะมันชี้ไม่ได้ แต่มันชี้ได้ว่าไอ้36เส้นที่มีอยู่นี้36เส้นกับเส้นนี้มันอันเดียวกันมันถูกตัดมาแบบเดียวกันเนี่ยนี่รอยตัดขวางรอยตัดขวางเพราะว่าร่างของน้องถูกฌาปนกิจไปแล้วใช่ไหมถ้าร่างของน้องยังไม่ถูกฌาปนกิจ <coughs> ผมก็จะเชื่อว่า <coughs> ผมก็จะมั่นใจว่าตำรวจก็จะไปสางผมน้องดูแล้วก็นี่ไงเส้นผมบริเวณแถบนี้ไว้ถูกตัดไปไว้อย่างเงี้ยเห็นแต่ตอนนี้มันพิสูจน์ตรงนั้นไม่ได้ แต่มันพิสูจน์ได้เพียงแค่ว่า36เส้นกับ1เส้น มันขาดออกในลักษณะคล้ายคลึงกัน ถูกกระทำจากวัตถุอย่างเดียวกัน ในเวลาเดียวกันประมาณนี้ มันพิสูจน์ได้แค่นี้ มันไม่ได้พิสูจน์เลยว่า นี่ไงชัยพลเป็นคนตัดอ่ะ นึกออกไหม <laughs>
สำหรับข้อที่3เนี่ยเราเข้าใจตรงกันค่ะว่าการตรวจพิสูจน์เนี่ยเราไม่จำเป็นที่ต้องไปยืนยันว่าเป็นผมของน้องชมพู่อะไรหรือไม่เพียงแต่ยืนยันว่าผมที่พบในรถเป็นผมกลุ่มเดียวกับที่พบข้างศพนะคะเป็นผมใครช่างมันและจริงๆใครตัดก็ช่างมันด้วยค่ะดังนั้นการที่ดาบจะหัวเราะว่าพิสูจน์ไม่ได้หรอกว่าชัยพลวิภาเป็นคนตัดเราก็ไม่ได้ต้องการดิฉันมองว่าฝั่งโจทย์ไม่ได้ต้องการที่จะไปชี้ชัดเพราะมันชี้ชัดไม่ได้หรอกว่าใครเป็นคนตัดยกเว้นว่าจะพบว่าไอ้รอยดินบนนั้นมีอนุมูลอนุภาคอะไรบางอย่างของมีดตัดยางที่เชื่อว่าเป็นของชัยพล ไปอยู่ตรงนั้นหรือบนมีดตัดยางของชัยพลไปพบอนุมูลอะไรบางที่บอกว่าเป็นเศษเส้นผม อันเดียวกันกับที่พบอันนั้นถึงจะบอกได้ว่าไอ้นี่มันอาจจะไปตัดมา แต่จริงๆ ใครจะตัดใครจะอะไร จุดที่พบเส้นผมสองอันนี้เหมือนกันเนี่ย มันไม่ได้ต้องการที่จะชี้ว่าชัยพลเป็นคนตัดแต่ต้องการที่จะชี้ว่าชัยพลนั้น ได้ไปอยู่ในที่เกิดเหตุ แล้วน่าจะอยู่ในขณะที่มีการตัดถึงคือใกล้ชิดในจุดที่มีการตัดผมผมเส้นนั้นถึงสามารถติดมาและเข้าไปอยู่ในรถได้ โดยที่ตรงนี้มันก็จะหักล้างแต่ว่าก็วันที่14ไงที่ขึ้นไปพบศพอันนั้นอยู่ในระยะไกลนะคะผมคงไม่กระโดดผมนะคะไม่เห็บหมัดคงไม่กระโดดได้ถึงขนาดนั้นนะคะทีนี้นั่นก็คือเขาต้องการที่จะบอกว่าชัยพลน่าจะได้เคยอยู่ในที่เกิดเหตุในจุดที่พบศพนั้นก่อนวันที่14มันก็จะต้องมองว่าถ้าชัยพลไปอยู่ตรงนั้นอยู่ในที่ที่มีจุดตัดผมต้องได้เห็นผมต้องได้เห็นศพทำไมชัยพลไม่ได้พูดอะไรชัยพลเกี่ยวข้องอะไรหรือนี่คือ จิ๊กซอว์ตัวนี้มันสำคัญอยู่ตรงนี้แหละค่ะ มันไม่ได้สำคัญว่าจะเอามาพิสูจน์ว่าชัย พลตัดผม แต่จะเอามาบอกว่า จำเลยที่หนึ่งนั้นน่าจะได้เคยเข้าไปอยู่ในที่เกิดเหตุที่พบศพ แล้วอยู่ในจุดที่ใกล้กับการตัดผมมากพอที่จะให้ผมอันนั้นเนี่ยติดขากางเกงติดอะไรติดเนื้อติดตัวมาแล้วมาตกในตำแหน่งในรถที่เป็นจุดค่อนข้างที่จะ special แล้วเจาะจงไปได้ว่าต้องเป็นคนขับเท่านั้นถึงจะเอาอันนี้มาอยู่ตรงนี้ได้ ค่ะดิฉัน จะบอกว่าคลิปอันนี้มาตัดต่อต้องขออนุญาตต้องขอบอกนิดนึงว่าคือไปฟังมาได้ยินว่าวันนี้มีอะไรนิดๆหน่อยๆในช่องของดาบก็เลยไปฟังแล้วไปเจอตรงนี้เห็นว่า3ข้อของดาบเนี่ยน่าสนใจน่าจะมาคุยต่อมาวิพากษ์วิจารณ์ต่อได้ที่ดิฉันต้องตัดไปเพราะว่าระหว่างที่ดาบพูดถึง3ข้อมันมี ช่วงอะไรที่มันไม่เกี่ยวข้องกับการวิเคราะห์ของดิฉันและดิฉันไม่อยากจะเข้าไปยุ่งในเรื่องส่วนตรงนั้นของดาบนะคะดิฉันก็เลยตัดออกไปเอามาแต่เฉพาะจุดที่ดิฉันสนใจว่า ทำไม ดาบพยายามจะอธิบายว่าทำไมฝั่งจำเลยถึงมีข้อโต้แย้งแล้วไม่เชื่อหลักฐานชิ้นนี้ก็มีข้อ1 2 3ดิฉันก็ตอบให้มีบางข้อที่ดิฉันเห็นด้วยอย่างเช่นข้อ2ว่าจำเลยเคยขึ้นไปอยู่ตรงจุดนั้นก็คือวันที่14ดิฉันก็ตอบอย่างตรงไปตรงมาไม่ได้เข้าข้างใครไม่ได้อยู่ฝ่ายไหนไม่ได้มัดว่าจำเลยต้องเป็นคนทำแน่นอนหรือจำเลยไม่ได้ทำแน่นอนเพียงแต่บอกว่าหลักฐานชิ้นนี้ ฝ่ายโจทก์ทางโจทก์คิดว่ามีความจำเป็นสำคัญอย่างไรถึงได้นำมาเป็น element หลักเป็นหลักในการที่คิดว่า จะเอาผิดจำเลยได้นะคะ ทีนี้อีกจุดหนึ่งที่ดิฉันมองว่าทางฝ่ายจำเลยเนี่ยสิ่งที่เขาเตรียมการแก้ก็คือเขาเตรียมการแก้ในเรื่องของความน่าเชื่อถือในการตรวจเส้นผมนั่นคือว่าหลายๆอย่างที่ดาบพูดมา1 2 3ตรงเนี้ย ทางทีมจำเลยจะไม่แก้ตรงนั้นสักเท่าไหร่ยกเว้นว่าความน่าจะเป็นของการติดมาในวันที่14อันนี้ยังเป็นทางที่เขาจะต้องเอาไว้แน่ๆ แต่การแก้ของเขาที่เรารู้ว่าที่เขาเตรียมผู้เชี่ยวชาญอะไรไว้ทั้งหมดนั่นนะคะผู้เชี่ยวชาญที่เขาเตรียมไว้ในการแก้เรื่องนี้เป็นการแก้ในเรื่องของความไม่ใช่ความน่าเชื่อถือของซินโครตรอนนะคะแต่เป็นความน่าเชื่อถือของการ ของหลักฐานที่ใช้ในการมัดตัวคนร้ายโดยมาจากการตรวจสอบเส้นผมซึ่งอย่างที่บอกมันแต่ก่อนมันมีความผิดพลาดเยอะแต่อย่าลืมว่าการตรวจครั้งนี้ ซินโครตรอนรุ่น ซินโครตรอนจะว่ารุ่นใหม่หรืออะไรยังไงซินโครตรอนเนี่ยมันจะมีเครื่องมืออุปกรณ์อีกอันนึงติดอยู่ด้วยในอัตโนมัติที่ดิฉันเรียกมันว่าเป็นเครื่องอิเล็กตรอน ไมโครสโคปแบบอิเล็กตรอนส่องกราดเป็นกล้องจุลทรรศน์แบบส่องอิเล็กตรอนส่องกราดนะคะ ก็คือใช้การสร้างภาพโดย อิเล็กตรอนเนี่ยแหละแล้วมันจะละเอียดมากเขามีตัวนั้นด้วยเพื่อที่จะตรวจสอบตรวจองค์ประกอบ เราไม่ได้ตรวจเฉพาะภาคตัดขวางอย่างเดียวเขามีการตรวจองค์ประกอบด้วยซึ่งจะให้ความแน่ชัดขึ้นไปอีกนะคะเพราะฉะนั้น ดิฉันก็ไม่แน่ใจว่าการใช้คดีเก่าๆใช้เรื่องเก่าๆในการไม่แน่นอนของผลการตรวจเส้นผมในคดีอาชญากรรมเนี่ย จะเอามา ทำลายความน่าเชื่อถือของการตรวจครั้งนี้ได้หรือไม่ก็ต้องรอดูกันต่อไปค่ะทั้งนี้และทั้งนั้นดิฉัน ขอนิดนึงว่าในคลิปนี้ถ้าใครจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรขอให้วิพากษ์วิจารณ์อยู่แค่ในจุดที่ดิฉันนำมาวิเคราะห์คือเรื่องข้อมูลนิติวิทยาศาสตร์ ดิฉันไม่อยากให้วิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับตัวดาบมาไกลหรือดิฉัน คิดว่าดาบก็เป็นนักวิเคราะห์ก็มีสิทธิ์ที่จะวิเคราะห์ได้ในสิ่งที่ตัวเองคิดตัวเองเข้าใจและตัวเองอยากจะพูดดิฉันก็เช่นกันค่ะดิฉันเห็นตรงนี้ดิฉันก็เอามาวิเคราะห์โดยที่ไม่ได้มีวัตถุประสงค์อะไรอย่างอื่นจะต่อต้านหรือจะอะไร ไม่เกี่ยวข้องกับตรงนั้นตรงเรื่องอื่นดราม่าอะไรตอนนี้ดิฉันไม่ขอยุ่งเกี่ยวนะคะเอาแค่นิติวิทยาศาสตร์เอามาพูดกันว่าดิฉันมีความเห็นอย่างไรตรงหรือแย้งกับดาบมาไกลเท่านั้นเองค่ะ